วันนี้ไทม์ทันดอนเขตเปลี่ยนผ่านข้ามเวลาจะมาพาทุกคนมาวิเคราะห์ทีมเช็กเกีย หรือสาธารณรัฐเช็กนั่นแหละ เพราะว่าเราต้องแข่งกับเขาในสนามที่ 2 ที่ฮ่องกงนะครับ มาดูกันเลย บทวิเคราะห์เชิงลึก ทีมวอลเลย์บอลหญิงเช็กเกีย VNL 2025 พู 2 จากการแข่งขัน VNL 2025 สัปดาห์แรกที่ผ่านมา ทีมชาติเช็กเกียได้เผยให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าสนใจ ด้วยผลงานชนะ 2 แพ้ 2 พวกเขาเปรียบเสมือนทีมที่มีสองด้านในตัวเอง ด้านหนึ่งคือทีมที่แข็งแกร่งและพร้อมล้มยักษ์ แต่อีกด้านหนึ่งก็ยังมีความไม่แน่นอนที่ต้องแก้ไข ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ดังนี้ Strength ด้านที่โดดเด่น พลังบุกและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จุดแข็งที่สุดของเช็กเกีย คือเกมรุกที่ไม่ได้พึ่งพาผู้เล่นเพียงคนเดียว แต่เป็นพลังโจมตีที่หนักหน่วงและหลากหลาย ในแมตช์ที่สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาชนะสหรัฐอเมริกา มีผู้เล่นถึง 3 คนที่ทำคะแนนได้เกิน 20 แต้ม คือกราเบรียลา ออโวโชวา 23 คะแนน มิคาเอลา มเลนโควา 22 คะแนน และคาเทชิลินา บุคคอฟสกา 21 คะแนน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสมดุลและความอันตรายในเกมบุกที่คู่ต่อสู้จับทางได้ยาก อีกหนึ่งจุดแข็งที่สำคัญ คือสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งและไม่ยอมแพ้ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นจากการคว้าชัยชนะใน 5 เซตถึง 2 ครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมที่ถูกสหรัฐนำไปก่อน 0-2 เซต แต่สามารถฮึดสู้จนพลิกกลับมาชนะ 3-2 และปิดเซตตัดสินด้วยคะแนนดิวส์สุดบีบหัวใจ 27-25 แสดงถึงหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ นอกจากนี้พวกเขายังมีกำแพงบล็อกที่มีประสิทธิภาพสูง โดยในเกมที่เอาชนะเกาหลีใต้ พวกเขาสามารถทำคะแนนจากบล็อกได้สูงถึง 17 คะแนน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ชี้ขาดชัยชนะได้เลย และมีการเสิร์ฟที่สามารถตัดเกมรุกคู่แข่ง เป็นอาวุธเสริมที่สำคัญ โดยในเกมกับสหรัฐ พวกเขาทำไปได้ถึง 7 Service Ace Weakness ด้านที่ต้องแก้ไข แม้จะมีจุดแข็งที่น่ากลัว แต่เช็กเกียก็มีจุดอ่อนที่ชัดเจนเช่นกัน นั่นคือความไม่สม่ำเสมอของฟอร์มการเล่น ภาพที่ชัดเจนที่สุดคือความแตกต่างของคะแนนรวม หลังจากระเบิดฟอร์มทำ 120 คะแนน ในเกมชนะสหรัฐ ทีมกลับทำได้เพียง 88 คะแนน และพ่ายแพ้ให้กับเยอรมนีในแมตช์ถัดมา ความแกว่งของฟอร์มนี้เป็นความท้าทายหลักที่ทีมต้องเอาชนะ ปัญหาสำคัญอีกประการคือ ข้อผิดพลาดส่วนบุคคลที่สูงเกินไป หรือคะแนนที่เสียไปจากความผิดพลาดของตัวเอง ในเกมที่พ่ายแพ้ต่อเยอรมนี เช็กเกียเสียคะแนนจากส่วนนี้ไปมากถึง 27 คะแนน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินกว่าจะคาดหวังชัยชนะได้เลย การลดข้อผิดพลาดง่ายๆเหล่านี้ คือกุญแจสำคัญในการยกระดับทีม สุดท้ายคือการพึ่งพาผู้เล่นตัวหลักสูง ประสิทธิภาพของทีมจะขึ้นอยู่กับฟอร์มของผู้เล่นแกนหลักอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น บรันสกุสกาที่ทำ 23 คะแนนในเกมที่ชนะ แต่ทำได้เพียง 7 คะแนนในเกมที่แพ้ เช่นเดียวกับมเลนโควาที่ทำ 22 คะแนนในเกมชนะ แต่ทำได้แค่ 5 คะแนนในเกมที่แพ้ แสดงให้เห็นว่าเมื่อตัวหลักถูกหยุดเกมรุกของทีมโดยรวมก็ได้รับผลกระทบ Opportunities เส้นทางข้างหน้า โอกาสและความท้าทาย ชัยชนะเหนือสหรัฐ คือการสร้างความมั่นใจมหาศาล และทำให้เช็กเกียกลายเป็นทีมในสถานะหมามืด ที่คู่แข่งไม่สามารถประมาทได้อีกต่อไป แต่ความสำเร็จก็มาพร้อมกับดาบสองคม ทีมจะถูกจับตามองและวิเคราะห์อย่างละเอียดมากขึ้นทำให้การเล่นในสัปดาห์ต่อๆไปจะยากขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ความเหนื่อยล้าจากการลงเล่น 5 เซตบ่อยครั้ง และความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ คืออุปสรรคสำคัญที่ทีมต้องบริหารจัดการให้ดี Summary บทสรุป ทีมชาติเช็กเกียได้พิสูจน์แล้วว่า พวกเขามีดีพอที่จะต่อกรกับทีมระดับโลก ด้วยเกมรุกที่อันตรายและหัวใจนักสู้ กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในอนาคตไม่ได้อยู่ที่การหาอาวุธใหม่ แต่อยู่ที่การลดความผิดพลาดของตัวเอง และรักษามาตรฐานการเล่นให้สม่ำเสมอ หากพวกเขาสามารถทำได้ เช็กเกียก็พร้อมที่จะเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์และก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้นในเวทีระดับโลกได้อย่างแน่นอน ฟังแล้วเป็นไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ